ฟลุ๊กน้อยแจ้งประมาณนี้นะครับ บอกว่าหลังจากที่ชกเสร็จ ได้ไปดูคลิปย้อนหลัง ในการที่ชกกับดามพรัญชัยนะครับ แล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์ ของแฟนหมัดแฟนมวยของพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ผมก็ยังมองว่าผมไม่น่าถึงกับแพ้หรอก ผมไม่อะไรเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ลูกผู้ชายพอครับ แต่คนประกาศ บอกว่าครบยกผมไม่มีสิทธิ์ชนะ เพราะแต้มเป็นรองแต่จริงๆแล้วถ้ายกห้าผมชนะสามเสียง ผมก็ มีแต้มนำอยู่นะครับ เพราะหมดสี่เพราะว่าหมดยกสี่คะแนนรวมผมแพ้แค่สองแต้มเองครับ อ่ะก็ยังสงสัยนะครับในเรื่องของการตัดสินในเรื่องของความพ่ายแพ้ในเรื่องของคะแนนในวันนั้นสำหรับฟลุ๊กน้อย แล้วก็ทิ้งท้ายครับบอกว่าต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ออกมา โพสต์แบบนี้ผมนอนไม่หลับจริงๆครับ ขอบพระคุณครับ ก็ควันหลงนะครับ จากฟลุ๊กน้อยในรายการ RWS เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในคู่ของฟลุ๊กน้อยกับดามพรัญชัยครับ วันนั้นดามก็ป้องกันแชมป์ได้หนึ่งร้อยสี่สิบราชดำเนินครับแต่ดูจากการโพสต์แล้วฟลุ๊กน้อยน่าจะยังค้างคาใจครับ